วันนี้จะพามากินข้าวร้านอ่าวไทยซีฟู้ดครับ อ่ะกินไหมชิมชิมชิม อร่อยไหม
อร่อย
ร้านอ่าวไทยซีฟู้ดครับอยู่ที่ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ร้านอยู่ริมถนนครับมีที่จอดรถ นะครับว่าจะมีที่จอดรถสะดวกสบาย มีทั้งที่นั่งที่เป็นแบบ outdoor ครับรับลมสบายๆแล้วก็มีห้องแอร์ด้วยจ้า ครัวของร้านนี้ก็อยู่ด้านหน้าเลย นี่เลยปูดำตัวใหญ่ๆเลยครับ สายกุ้งเผาเนี่ยครับกุ้งตัวใหญ่ๆกันไปเลย ไซส์ประมาณเกือบฝ่ามือเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในห้องแอร์นะครับ ร้านนี้ครัวอยู่หน้าร้านนะครับพอสั่งปุ๊บบรรดาแม่บ้านเชฟทั้งหลายครับก็มารุมมาตุ้มกันทำอาหารเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันจ้า จานแรกครับก็คือผัดกระเฉดไฟแดงอ่อนๆกันไปเลยต้มยำทะเลน้ำใสครับ รสชาติเข้มข้นมากเลยสีก็แบบว่าน่ากินแล้วครับ นี่เลยครับปูทะเลนึ่งตัวโตๆเลยครับไซส์นี่แบบว่าใหญ่เลยนะตัวหนึ่งนี่น่าจะประมาณ5 ขีดได้ครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมากค่ะกล้ามให้ใหญ่มาก ใหญ่เกือบเข้ามือเลยค่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ใหญ่มาก
ชิมดิ อร่อยไหม
อร่อย มัน
อันนี้ปู มันปู
อันนี้มันปูนะคะคือเขามันแบบเยอะมากเลยค่ะ
อ่ะกินไหมชิมชิมชิม
อร่อยมาก
หอยเชลล์อบเนยครับ
หอยหวาน
หอยหวานเผาร้อนๆจ้า หอยแครงสดๆก็มีครับ อันนี้อะไรครับอันนี้หอยเชลล์อบเนย
หอยเชลล์
อร่อยไหมครับอร่อยไหม เด็กกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับ
แล้วก็มีปลากระพงด้วยค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลาโตก็เบ้อเร่อเหมือนกันเลยครับ
ไม่ไหวแล้วครับต้องขอตัวไปกินก่อน ร้านอ่าวไทยซีฟู้ดเลียบคลองทวีวัฒนากับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนครับ สวัสดีครับ